สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Royal Casino นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกมในส่วนของ อ่า คาโตตากัสนะครับ คือตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าฟรีเกมยากมากนะ วันนี้ผมขอซื้อ อ่า free spin แล้วกันนะครับ แต่ว่า อ่า รอบละ สองแสน ชิปนะครับ มี หกแสน นะ อ่า เมื่อคืนนี้ลอง อ่า ยิงปลาบอทไว้ สรุปเงินหายหมดนะครับ อ่ะ อ่า เทคนิคไม่ work อ่ะ เดี๋ยวมาซื้อ อ่ะ มาซื้อรอบแล้วกันนะครับ อ่ะ น่าจะได้สามรอบนะ ก็ไป รอบแรกนะครับ สองแสน ชิป คือตัวนี้เนี่ยเข้าฟรีเกมยากมากนะครับ อ่ะ กว่าจะหมุนได้เนี่ยผมเล่นไป เพิ่งเข้าฟรีเกมรอบเดียวนะ นอกนั้นนะก็วืดหมด อ่ะ มาคูณได้สูงสุดคูณสี่ อ่ะ คูณสองไปแล้วกัน อ่ะ มันมีคูณนะครับ มันจะสะสมไป โอ้โห คูณมาก็วืด อ่ะ ขอหนึ่งแล้วกัน ดูช้าๆหน่อยวืดไปห้ารอบ โอ้ ไม่มีคูณอีก อ่ะ คูณมาละ อ่ะ โอเค ก็ได้คูณเจ็ดไปนะครับ อ่ะ โอเค บวกมาละ สองพันสามร้อย อ่ะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย สวยว่ะ อ่ะ มีคูณมาอีก อ่ะ เป็นคูณสิบนะครับ อ่ะ มันก็จะไปรวมไว้ข้างๆนะครับ รอยอดเพิ่มอีกทีนึงมันก็จะได้เพิ่มนะ อืม ชอบมันตรงนี้แหละ ถ้าเข้าฟรีเกมนี่โคตรดี อ่ะ โอเค คูณสาม ก็เป็นสิบสามนะครับ โอ้โห ห้าร้อยบวกสิบสาม อ่ะ ยังได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะ สะสมไว้ก่อนก็ยังดีนะครับ ตัวคูณมา โอเค บวกอีกห้า อื้อหือ ไม่ได้ไปต่อ อ่ะ ก็สิบแปดนะ อ่ะ ยังไม่ได้ทุนนะครับ มา โอ้โห คูณห้าไม่ได้เพิ่ม อ่ะ มันต้องชกหมัดนะครับ ถึงจะมีตัวคูณมาให้ นี่ไง เวิร์ดไป ตัวคูณมาละ อ่ะ แต่ก็เวิร์ดไปอีก โอ้โห อ่ะ รอบสุดท้ายมา อ้าว คูณสาม โอเค ได้อยู่ ก็คูณเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ได้ทุนไหมเนี่ย ก็ยังขาดทุนนะครับ อืม อ่ะ โอเค ยังขาดทุนไม่เยอะ ก็ซื้อไปอีกนะครับ อ่ะ อืม ไม่ได้ อ่ะ คูณมา คูณสิบ โอ้ สิบสี่ เวิร์ดไปอีก โอ้โห ไอตัว เจ็ดพันห้าร้อย มาไม่ขึ้น คูณไม่มานะครับเนี่ย ขึ้นมาเจ็ดพันห้า เฮ้ย โอเค อะไรวะเนี่ย ได้คูณสี่ โอ้โห ถ้าคูณมาเยอะรอบนี้บอกเลย ได้ทุนแน่นอนนะครับ อ่ะ คูณมา โอ้โห คูณสองก็ไม่ได้ อัพบวก เฮ้ย scatter มาอีกสักตัวหนึ่ง อ่ะ ก็ได้บวกห้านะครับ คูณห้าก็เป็นเก้า อ่ะ สะสมไปก็ยังดี มา อือหือ ผมลืมดูว่าตัวไหนมันแพงสุดนะ คือเล่นอย่างเดียว โอ้โห คูณสอง อ่ะ ก็ยังดี อืม ได้ ได้ทุนละ อ่ะ เหลืออีกเจ็ดรอบนะครับ เฮ้ย scatter มาอีกสักอันดิ อ่ะ ตัวคูณ โอ้โห คูณสามไหมเพิ่ม โอ้โห ก็ไม่ขึ้นให้เนาะ อ่ะ โอเค คูณไม่มา อ่ะ scatter มา ไม่เข้า อ่ะ คูณมาละ คูณเท่าไหร่ คูณสอง โอเค อย่างน้อยก็มาเพิ่มอยู่ อ่ะ เป็นสิบสาม เหลืออีกสองรอบนะครับ อย่างน้อยก็ได้ทุนละ โอ้โห ตัวคูณไม่มา อ่ะ จบละ สิบห้ารอบ อ่ะ ขอดูหน่อย อ๋อ แหวนแพงสุดนะครับ แล้วก็ตัวสิง อ่า น้ำสีเขียว แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไอ้อะไรเนี่ย เพชรสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเขียว สี เอ้ย สีน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็สีเหลือง สีแดง อ่ะ ตัวนี้เนี่ยสี อ่า สีฟ้านะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อ่า อ่ะ เดี๋ยวซื้อไป ขอรอบสองแสนไปก่อน มันยังเหลือเดี๋ยวค่อยซื้อ อ่า รอบละสามแสนอีกสองรอบนะครับ น่าจะยังได้อยู่ โอ้โห ตัวแพงสุด เฮ้ย ตัวรองแพงสุดนะ คูณไม่มา อ่ะ คูณมารอบนี้ อ่ะ คูณสองก็ยังดี อ่ะ โอ้โห อ่ะ ตัวคูณมา คูณสี่ โอเค มาบวกเพิ่ม มันไม่ไหลต่อ อือฮึ ไป คูณสี่ ไม่ขึ้น ตัวนี้เนี่ยในลายทั้งหมดมันต้องแปดตัวนะครับ มันถึงจะนับให้นะ ลืมบอกเลย คูณสิบสอง ไป อ่ะ คูณมาละ โอ้โห ไม่เด้งอีก อ่ะ โอ้โห ไหลวืด คูณไม่มานะครับ อ่ะ คูณมาละ โอเค บวกอีกเจ็ด เป็นสิบเก้านะครับ อ่ะ ก็ไม่ขาดทุนเยอะเท่าไหร่ เหลืออีกสี่รอบ ถ้าเข้าคูณอีกรอบหนึ่งก็น่าจะได้ทุนนะ โอ้โห มันไม่ชกเลย อ่ะ ชกละ เข้าไหม โอ้โห ไม่ได้ โอ้โห รอบนี้เจ็บไป หนึ่งแสนชิปนะครับ อ่า ขอเพิ่มเบ็ดเป็นสาม สามแสนละกันเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ น่าจะได้อีกสองรอบนะครับ ไป อ่า ตัวนี้ถ้าเล่นผมแนะนำให้ซื้อดีกว่านะ คือเข้าฟรีเกมยากมากนะครับตัวนี้ โอ้โห แต่เข้าฟรีเกมนี่ก็วืดจัดนะ อ่ะ มาคูณนะ คูณสามก็โอ้โห วืดไป คูณสองก็ไม่จ่าย โห หกรอบ หกรอบติดนะครับ เจ็ดรอบ รอบที่เจ็ด โอ้โห ตัวแพงแต่ว่าไม่มีตัวคูณนะ อ่ะ ตัวคูณมาอยู่ อ่ะ ได้คูณสี่มา อื้อหือ เสียดายอยู่นะ อ่ะ ตัวแดง โอ้โห รอบนี้มาเยอะ คูณมา คูณ เฮ้ย ได้อยู่อ่ะ คูณแปดละ เฮ้ย สี่หมื่น โอ้โห คูณแปด เฮ้ย เกือบสามแสนแล้วเนี่ย โอ้โห รอบนี้ได้กำไรละ อ่ะ โอเค สวยงามรอบนี้ มา อ่ะ ชกมา เข้าไหม โอ้โห ไม่เข้า อ่ะ เบิดไป เฮ้ย มันไม่ต่อยคูณให้เลย โอ้โห มันก็ปล่อยให้วืดอย่างเดียวเลย คูณมา ต่อยสักที ต่อยมาทีนึง โอ้โห แต่คาโตตะการมวยต่อยเลย อ่ะ ไม่ได้คูณนะครับ โอ้โห ได้ตั้ง อ่ะ ยังได้อยู่ ห้าแสนนะครับ อ่ะ ซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ รอบสุดท้าย อ่า ผมเข้ามาเล่นนะครับ มี หกแสนชิปนะ อ่ะ อ่ะ คูณมารอบแรก คูณห้า เอาเวิร์ดไป scatter มาไม่เข้าสัก โอ้โห คูณเก้าไม่ได้อีกละ อืม อ่ะ คูณเจ็ดมาละ ไหลอีกดิ โอ้โห ไม่ไหล อ่ะ สะสมคูณเจ็ดไว้นะครับ ตอนนี้ คูณมา อ่ะ คูณมาแล้วรอบนี้ คูณสามโอ้โห วืด คูณมา คูณสอง คูณห้า วืด อือหือ คูณสิบ โอเค มาอยู่คูณสิบ ไหลต่อ ไม่ไหลว่ะ เสียดาย เป็นสิบเจ็ดนะครับ หกหมื่น อือหือ อ่ะ โอเค คูณสองเป็นสิบเก้า ไหลต่อ โอเค ไหลอีก โอ้โห มาคูณเยอะ คูณอีกหก ยี่สิบสามนะครับ เท่าไหร่ แปด เก้าหมื่น โอเค ขาดทุนไม่เยอะ คูณมาอีก เฮ้ย คูณอีกสอง เป็นยี่สิบห้า อ่ะ ไหลต่อ โอเค สีฟ้า โอ้ สีฟ้าไม่เข้า อ่ะ ยี่สิบห้านะครับ เฮ้ย ขาดทุนไม่เยอะอ่ะ รอบนี้ อ่ะ อีกสามรอบมา โอ้โห มันไม่ต่อยรอบสุดท้าย เอาเวิร์ดอีกแล้ว อ่ะ ขอแก้มือรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ ได้เล่นแล้วมันไหลเลย อ่า ถ้าผมเลิกตอนนี้เนี่ยก็ได้กำไรหนึ่งแสนชิปนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เราเล่นต่อ รอบสุดท้าย ฮึบ โอ้โห วืดอีกแล้ว มาคูณ โอเค คูณสี่ โอเค สีเหลืองมา สีเหลืองสีเขียว โอเค สีฟ้า สีเหลืองเขียว เออ เขียวมา เหลืองมา เหลืองมา โอเค หนึ่งหมื่น สี่หมื่นละ ม่วงมา อือหือ เสียดายตัวคูณยังน้อยนิดนึงนะครับ มา ต่อยมา โอ้โห คูณสาม คูณห้า อ่ะ อ่ะ ได้มาอีกแปดนะครับ โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไร สะสมไปก่อน เป็นสิบสอง เหลืออีกสิบเอ็ดรอบนะครับ ไป เฮ้ย เบิร์ดดีจังวะเนี่ย คูณมา โอ้ ห้าสิบ อือหือ ห้าสิบ แต่ไม่เข้าให้ scatter ข้างในนี่ก็ไม่ให้เลยนะครับเนี่ย มาคูณมา คูณห้าก็ไม่ได้ อือหือ อ่ะ รอบนี้รู้สึกว่าจะเจ็บนะครับ โอ้โห <sighs> เอาไงวันนี้ว่าจะรอบสุดท้ายละ แต่มันเจ็บหนักเกินอะ ไปสี่แสนแล้วกัน หมดคือหมดแล้วก็พอนะครับ <laughs> เวียนเอ้ย ไป ได้ ได้ไม่ได้ก็เลิก ก็พักละเกมนี้ มา คูณมาดิ ไหลมาละ สีเหลืองมา เออ คูณมารอบนี้ โอ้โห คูณมา คูณสามก็ไม่จ่าย คูณ โอ้โห สิบหกก็ไม่เข้าให้ ดูมันทำ มา คูณเท่าไหร่ คูณสิบ ดูนะครับ มันค่อนข้างจะน่าเกลียดก็น่าเกลียดเกินนะ อีกหกรอบมา อือหือ ไม่น่าเล่นละเกมนี้ คูณสิบดูมัน โอ้โห อ่ะ คูณมารอบสุดท้ายดิ ห้าสิบ เออ สีฟ้ามา เออ ได้อยู่ เออ เออ ได้ห้าแสน เฮ้ย โอเค ห้าสิบ ไหลไหม เออ ได้อะไร เจ็ดแสน โอเค โอ้โห ใจหายใจคว่ำ อ่ะ โอเค พอ บ้าตาย ก็จะได้คูณห้าสิบนะครับ เกือบไม่รอดละ อ่ะ ก็ประมาณนี้กันในส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ